สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับต้อนรับเข้าสู่รายการกีฬาทั่วทิศนะฮะ เสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไปนอนนวดมานะฮะ <laughs> วันนี้ก็วันศุกร์สุขสันต์นะครับอีก พรุ่งนี้มะรืนนี้และวันจันทร์นะครับ วันหยุดยาวนะฮะเขาบอกว่าเป็นวันอาสาฬหบูชานะครับเป็นวันเข้าพรรษาด้วยนะฮะ ยังไงก็เตรียมตัวไปต่างจังหวัดกันนะครับ แต่ว่าหลายท่านบอกขออยู่นอนเกาสะดือที่กรุงเทพดีกว่านะครับนะอยู่กรุงเทพก็ดูหนังไทยดูหนังฝรั่ง อุดหนุนก็ไปเที่ยวกันนะฮะชอบ มีโฆษณาชิ้นหนึ่งชอบมากเลยนะฮะเขาบอกว่า หาเวลานะฮะอาทิตย์ละครั้งนะทำอะไรร่วมกันนะฮะเป็นการส่งเสริมสถาบันครอบครัวนะครับ นี่ก็เป็นอะไรดีๆที่มานำเสนอนะครับหลังจากที่ชีวิตนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ วันนี้อยู่คนเดียวครับหลี่หมิงรายงานตัวนะฮะ คุณสมชายสายลมเนี่ยติดภารกิจนะครับเป็นคนที่งานยุ่งมากนะฮะ วันๆก็ไป รับหน้าที่เป็นที่ปรึกษาชาวบ้านเขานะครับ แต่ว่าชีวิตตัวเองเนี่ยก็มีเรื่องที่อยากจะปรึกษากันเยอะเหมือนกันนะฮะแต่แกเนี่ย รักษาอาการนะครับ ก็เอาเป็นว่าชีวิตใครชีวิตมันนะผมก็ไม่ค่อยอยากจะไปยุ่งชีวิตแกเท่าไหร่ปวดหัวนะฮะ แล้วเท่ากับที่เดี๋ยวเขาจะรายงานเข้ามานะครับคุณสมชายเนี่ยถือว่าเป็น นักข่าวรุ่นอาวุโสนะครับเขาทำงานเนี่ย อายุงานมากกว่าผมอีกนะฮะ ทำงานมาก่อนสักปี2ปีได้ตอนนี้เนี่ยอายุงานข่าวของแกเกิน20ปีเข้าไปแล้วนะครับ เคยเป็นทั้งขึ้นไปสูงสุดเป็นหัวหน้าข่าวเลยนะครับ นะเมื่อ20ปีที่แล้วนะครับจากนั้นก็เคยต่ำสุดก็คือถูกส่งไปทำข่าวกีฬาอนุบาลนะครับนะ หลังจากนั้นก็เริ่มปรับตัวได้ครับเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ย ทำไปฮึดกับหัวหน้าครับนะฮะแกก็มาทบทวนตัวเองแล้วค้นพบตัวเองครับว่า ใช้นามปากกาใหม่นะครับนามปากกาทยานเลียครับหลังจากนั้นก็ประสบความสำเร็จนะฮะตอนนี้ขึ้นมาได้ลุ้นเป็นหัวหน้าข่าวอีกแล้วนะฮะคุณสมชายนะฮะ ก็เป็นแมว9ชีวิตนะครับ ในส่วนเรื่องกีฬาวันศุกร์เนี่ยก็มีหลากหลายเรื่องราวนะครับแต่ว่ามาแล้วครับ นี่แหละครับคุณสมชายแน่นอนกว่าครับครบถ้วนกระบวนความการรายงานข่าวทุกแง่มุมครับทั้งลึกตื้นหนาบางนะฮะสวัสดีครับคุณบีแหลมสิงห์ฮะ
เอา
ฮะ
สยานเลียครับ
อ๋อขออภัยฮะ
นะ
ทำไมครับ
สวัสดีแฟนๆรายการครับ
ครับครับ
สวัสดีกราบเท้าคุณจิรบูลด้วยครับ
ว่าไงครับไม่ต้องถึงขนาดนั้นละครับ ฮะ
โอ้เล่นผมเหลือเกินนะ
ทำไมล่ะครับ
เล่นผมเหลือเกินนะ
ชื่นชม คุณสมชายไหนช่วยสมชายช่วยพูดช่วงเวลาจุดเปลี่ยนของชีวิตเนี่ยครับตอนที่แบบตอนนั้นเนี่ย ถึงมุมอับเลยครับไปเถียงกับหัวหน้าหรือว่าไงไปหือหรือไง
คือ
เขาสั่งซ้ายคุณสมชายเลี้ยวขวา
การดำรงชีวิตของลูกจ้างเนี่ยนะพนักงานเนี่ย
อืม ครับ
มันจะคล้ายๆกันนะ
ทำไมฮะ
ต้องมีความเห็นที่แตกต่างอยู่เสมอ
อืมใช่
ผมเนี่ยมันเป็นพวกสุขนิยมอ่ะ
ฮะ อ่า
คือดูแล้วอะไรที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยแม้ว่าจะเป็นผู้บังคับบัญชาก็ตามนะ
เออ อ่าฮะ
ผมก็เห็นอะไรผมก็จะว่าอย่างนั้น
อ่า ขาน
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ดีเลยนะ
ไปค้านเขา
ไปค้านเขาเลยผมบอกตรงๆกับแฟนๆรายการว่ามันไม่ดีอย่างยิ่งเลย
โอ้ เรื่องอะไรที่รุนแรงที่สุดเลยครับที่พอจะจำได้ครับที่ไปทำให้หัวหน้าโกรธมากครับ
โอ้โหหลายเรื่องเลยฮะ
อ๋อแต่ไม่มีเรื่องงานอะไรความรับผิดชอบอะไรคุณสมชายนี่เยี่ยมเลยใช่ไหมฮะ
บางทีผม เฮ้ยผมเนี่ยทำงานเต็มที่
โอ้ทำงานดีใช่ไหมฮะ
ข่าวนี่ผมปริ้นให้ดูเลยว่าปีนึงผมทำงาน365วันเนี่ยแค่นี้
อืม อ่าฮะ ฮะ
ได้ไหม
โอ้โหเหรอ
แต่ว่าการทำงานเยอะไม่ได้หมายความว่า
อืม
มันจะประสบความสำเร็จในหน้าที่นะ
ใช่ใช่ใช่
หน้าที่ของคุณเนี่ยคือไม่ใช่เลียเขาเรียกว่าต้องทำความสมดุลให้กับ
ฮะ
ตัวเองกับสถานที่ทำงานด้วย
อื
จะเป็นคนติดมากเกินไปถ้าติดมากก็กลับไปอยู่บ้าน
ม เออ
ใช่ไหม
ครับ
ไปอยู่ที่ทำงานมันก็ต้องแปลงร่างเล่นละครหน่อยนึง
เอาเหรอฮะโอ
หัวหน้าผ่านมาไม่มีอะไรก็โอ้โหพี่ที่แต่งตัวดีจังเลยนะพี่นะ
้ อืม อืมใส่รองเท้าแตะกางเกงตูดขาดก็บอกว่าดี
โอ้โหพี่มันติดมากเลยพี่วันนี้พี่เหมือน
โอ้ อืม
นี่เลยเหมือนศิลปินเลยพี่วาดรูปหรือเปล่าเนี่ยพี่
เหรอ เออเออ เออ
ชมไปเลยไม่ต้องกลัว
เหรอ ของฝากอะไรไม่เคยขาดไปไหนมาไหน ใช่ไหม
คือคนเราเนี่ยนะการทักทายปราศัยคุยด้วยอัธยาศัยดีๆเนี่ย
อืม กราบ
คนเนี่ยมันจะแพ้คำชมกัน
โอ้แล้วแต่ก่อนหัวหน้าคนที่มีปัญหากันนี่ไม่เคยทักไม่เคยอะไรไม่เคยมองหน้าไม่เคยอะไร
โอ้โหไม่เคยทักเลย
ฮัลโหล
เวลาแบบผู้หญิงมาโต๊ะแกชอบมากเลยนะ
เออ
ผมเดินผ่านหน้าห้องแกเรียกเลยไอ้หม้อ
เอา ว่าหัวหน้ากันเลยครับด่าต่อหน้าเลยเหรอ
เสียงลั่นเลยครับโอ้แล้วคิดดูเลยครับ
เรียกลอยๆขึ้นมาเลย
นะมันจะเหลือแล้ว
โอ้ครับครับ
เรียบร้อยปีนั้นเงินเดือนขึ้น250
อืม
บาท
โอ้โหได้เยอะเลยครับ
โชคดีว่าเขาไม่ตัดแบบ1,000หรือเดือนด้วยซ้ำไปนะ
อืมครับครับ
พอหลังๆมาผมเปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่
โอ้ เรียกพอผู้หญิงเดินมาอยู่ห้องหน้าห้องหัวหน้าเยอะๆนะอยู่บนโต๊ะหัวหน้าเรียกอะไร
ฮะ
ไอ้ภาชนะหุงต้ม <laughs> แล้วฮะ
โอ้แกนี่จริงๆนะ
อื
แต่ว่าผมก็เปลี่ยนแนวการทำงานสมัย
ม ครับ ฮะฮะ
เดี๋ยวมันก็เป็นเรื่องดีอ่ะผมบอกนะบางทีก็ต้องทนหน่อยกับละครชีวิตนะ
เหรอ โอ้ ครับครับฝืนตัวเอง
ฝืนเอาต้อง
เหรอ
บางทีแบบมันไม่ใช่มันไม่ใช่เราเด้อ
พอเข้าห้องน้ำนี่ตุ้ยเลยอ่ะ ตบหน้าตัวเองทำไมเราเป็นคนอย่างนี้
พอออกจากงาน พอออกจากที่ทำงานได้อ้วกก่อนจอดรถอ้วกหน้าที่ทำงานทีก่อน
เหรอโอ
ทนไม่ไหว
้ ครับครับครับ
นะฮะ
พอละพอละเอา มาเรื่องกีฬาเลยคุณสมชายนะฮะชักไปกันใหญ่
เรื่องกีฬา